ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ลูกหลานท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
แบบเป็นวันที่ เทพเจ้า เทวดาทั้งหลาย บนสวรรค์ให้พรพวกเรา ก็เลี้ยงต้อนรับท่าน ให้พรเราเหมือนกับ สิ้นไปแล้ว ก็ เป็นปีใหม่ปีเขาเรียกว่า แบบที่เราทำทำนาทำสวนอย่างเงี้ย เศรษฐกิจจะได้ดี อะไรก็ได้ดี
คิดว่าเลี้ยงส่งเจ้า
ไม่เจ้า กูขออย่างเดียวถามเขากิจการว่าไงไม่ได้กูก็ไม่ให้มึง ก็นายให้ถึง ดูแม่ ดูว่าอบจนั่งอยู่นะครับ ไม่ต้องที่ไหนเลยนะไม่มาบอกอบจบอกนาย ผู้ว่าน่าจะมานั่งนั่งที่นี่แหละ ผู้ว่าน่าจะนั่งที่นี่แหละผู้ว่า พี่วีนั่ง
ยังไม่ถึงนี่กันเลย
เอาบัตรไว้นี่ จะดูแลให้
เจ้ามาตั้งพี่ส่วนเนาะ ฮะ อ๋อทางยาง นี่มามานั่งพี่
คุณนายนั่งได้ไหม
เอาเลยนั่งเลย
เฮ้ยเอาจานเอาถ้วยมาใหม่คุณนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และจบลงไปด้วยความสวยงามการแสดงจากสมาคมดนตรีจีนขอนแก่นค่ะ
ครับท่านครับขอบคุณครับ
บรรยากาศแห่งความสุขความรื่นเริงสังสรรค์หลังเทศกาลตรุษจีน สิบห้า วัน ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ทุกๆท่านมาด้วยความสุข มาด้วยความอิ่มเอิบและเบิกบานใจ